ลงนั่งค่ะโอเค โอเค ถ่ายหนึ่งกล้องแล้วไปส่งไลน์ทุกคนไหม ไม่ได้เนาะเก็บภาพความประทับใจนะคะทุกคน
กล้องคนเอ่อ skinhead นะคะ มองกล้องนะคะกล้อง skinhead เต้เต้กล้องน้อง skinhead
กล้องพี่แปมนะคะมินิแปมนะคะ
หนึ่งสองสามสวยงามอีกหนึ่งรูปค่ะเผื่อไว้หนึ่งสองสามโอ้ยสนุกจังเลยยิ้มยิ้มขำค่ะ
ลอง
กล้องลูกค้าไลน์ทีวีนะคะ
ค่ะตาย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 แล้วต้องยิ้มสวยๆ
ทุกคนใครนะ
คนที่ได้รางวัลนะคะจะได้รับมอบแล้วก็ถ่ายรูปไปเลยนะคะในนี้ ส่วนน้องๆศิลปินนะคะ เดี๋ยวไปพักในห้องข้างหลังก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีเรียกมาถ่ายรูป
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะแม้ว่าจะไม่ได้อยากมาดูดิฉันก็ตามนะคะ พี่มิ พี่มิวคะเอาใครเข้าไปบ้างแล้วใครอยู่
เอาพิธีกรไว้ก่อน แล้วน้องๆศิลปินเข้าไปพักก่อนนะคะ แต่อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ
เข้าไปพักก่อนค่ะลูกค่ะเข้าไปในกระด้งค่ะหนูเข้าณนนท์หนูเข้าไปก่อนค่ะลูก
เจนนี่คะเจนนี่อยู่ไหนนะ
มี
เจนนี่ออกมาค่ะ
มีใครถ่ายเลยว่ะ แล้วยังไงต่อ แป๊บนึงค่ะเจนตกเปลนะคะ